ไม่รู้ว่าอยู่ไหนยังหาไม่เจอสารกัมมันตรังสีซีเซียม 137 ที่หายไปจากในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรี วันนี้ระดมกันหลายฝ่ายนะคะสำหรับการตรวจค้นทั้งในพื้นที่ของโรงงาน ซึ่งเป็นโรงไฟฟ้าไอน้ำค่ะ อยู่ในพื้นที่ ศรีมหาโพธิ์นะคะ จังหวัดปราจีนบุรี แต่ว่าที่สุดแล้วก็ยังไม่เจอค่ะ ถ้าคุณผู้ชมเห็นภาพแบบนี้เป็นท่อขนาดใหญ่นะคะ ที่สนิมจับแล้ว แต่ว่าเขาเรียกว่าสารกัมมันตรังสีซีเซียม 137 อยู่ภายในท่อนี้แหละค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เจ้าหน้าที่ประกาศตามหาเลยนะคะ ว่าถ้าใครพบท่อที่มีลักษณะแบบนี้อยู่ อย่าไปสัมผัสนะคะ และให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ค่ะ ตอนนี้เพิ่มรางวัลนะคะสำหรับผู้ที่พบเบาะแสค่ะจาก 50,000 บาทเพิ่มเป็น 100,000 บาทแล้วนะคะ หลังจากที่ตอนนี้ก็ยืนยันกันนะคะว่าผ่านไปแล้วกว่า 1 สัปดาห์ แต่ว่ายังไม่สามารถหาสารตัวนี้ได้เจอค่ะ ขณะเดียวกันนะคะ มีการสอบปากคำทางตำรวจยืนยันว่าได้สอบปากคำทั้งคนในโรงงานนะคะ โรงไฟฟ้ารวมถึงคนรับซื้อของเก่าที่ทางตำรวจสงสัยก็ยังไม่พบความผิดปกติค่ะ จะไปยังไงกันต่อนะคะ ในวันพรุ่งนี้ค่ะ ทางฝ่ายสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติจะมีการระดมผู้เชี่ยวชาญนะคะ ลงพื้นที่กันอีกหนึ่งครั้งค่ะ หลังจากที่ทั้งตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา มีการปูพรมค้นหาแล้ว แต่ว่ายังไม่เจอ แต่วันพรุ่งนี้ค่ะ เขาก็จะขยายประเด็นไปด้วยในเรื่องของการ ค้นหาก็ยังค้นหากันต่อไปนะคะ ส่วนการเฝ้าระวังยังคงต้องเฝ้าระวังเหมือนกัน เพราะว่าหลายคนก็อาจจะกังวลว่าสารเหล่านี้มันอาจจะปนเปื้อนมาในดินน้ำหรือว่าตามสภาพพื้นที่ต่างๆ ในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีหรือไม่ เพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้ค่ะ ผู้เชี่ยวชาญจะระดมกันลงพื้นที่ทั้งในส่วนของโรงหลอมร้านรับซื้อของเก่านะคะ แล้วก็การตรวจภายในพื้นที่เมืองด้วย อันนี้ก็ถือว่าเป็นมาตรการที่จะต้องทำร่วมกันต่อไป ยังคงต้องติดตามกันค่ะสำหรับการค้นหาสารกัมมันตรังสีซีเซียม 137 ค่ะ